ค่ะ ท่านรองค่ะ
ว่าไง
ค่ะเรื่องนี้ก่อนเลยจุดยืนของพรรคและของท่านเรื่อง
พลังประชารัฐ
พรรคพลังประชารัฐมีจุดยืนชัดเจนเรื่องชาติศาสน์กษัตริย์นะ
แก้
เราก็คือจะต้องดำเนินการ เป็นไปตามที่ทางพรรคได้ไว้ให้ เรื่อง เกี่ยวกับเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยจะต้องอยู่ไปต่อเพราะว่า สถาบันพระมหากษัตริย์ก็ทรงสร้างประเทศชาติมานั่นแล้ว
ค่ะเพราะฉะนั้นที่พรรคต่างๆโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยจะเสนอแก้
ของเราผมไม่เอา
ก็คือพลังประชารัฐจะไม่เอาด้วยในสภา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา พรรคพลังประชารัฐจะไม่นั่นแต่เราจะรับฟัง ข้อคิดเห็นของประชาชนทั่วไปนะครับเราจะช่วยเหลือประชาชนให้อยู่ดีกินดีให้อยู่ร่วมกันอย่างสันตินะครับ
ท่านครับเป็นห่วงไหมทำไมพรรคการเมืองเขาถึงต้องมาเล่นเรื่องนี้กันมากขึ้นมากขึ้นนะคะ
ผมไม่ทราบก็ต้องไปถามเขาดู
มีข้อห่วงใยในสภาไหมคะในการอภิปรายเรื่องนี้
ไม่ห่วง นะครับฝ่ายรัฐบาลก็จะต้องดำเนินการ ทั้งสามพรรคนะครับจะต้องร่วมกัน
ค่ะ ในเรื่องผู้ว่ากทมค่ะณตอนนี้พลังประชารัฐมีชื่อในใจหรือยัง
ก็ผมบอกไปแล้วเมื่อเช้าผมยังไม่รู้ ผมยังไม่ได้คุยเขานะไปเขาคุยเขา
ท่านค่ะความสัมพันธ์ของท่านกับบิ๊กแป๊ะก็คือยังคงเดิมใช่ไหมคะ
ก็เหมือนกันนะเหมือนก็รู้จักกันมานานแล้วเนี่ย
แล้วท่านคิดจะโทรถามไหมว่าทำไมตัดสินใจ
ไม่โทรไม่โทรเดี๋ยวเขามาคุยกับผมเองอ่ะ
แล้วจริงไหมคะที่บอกว่าเราจะสนับสนุนคนอื่นคะ
ไม่เห็นผมไม่รู้นี่ผมไม่รู้
จะสนับสนุนท่านอัศวินเนี่ย
ผมยังไม่รู้มันยังไม่ได้พูดยังไม่ได้คิดเลยว่าจะสนับสนุนใครเพราะว่าพรรค
แต่ในนาม ไม่ส่ง
ไม่ส่งคนอยู่แล้ว
ตกใจไหมคะกับการที่บอกว่าจะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วอะค่ะ
ใค
คุณสาธิตนะคะที่เป็นข่าว
รจะตกใจ
ท่านตกใจไหม
ท่านนะคะท่านตกใจไหม
มันเป็นเรื่องของเขาเป็นเรื่องของเขาผมจะมาถามผมตกใจเรื่องอะไร
แปลกใจไหมแปลกใจ
หัวหน้าคะอยากทราบเหตุผลว่าทำไมพรรคถึงไม่ตัดสินใจไม่ส่งผู้สมัครผู้ว่ากทม
อ๋อ ก็ เกี่ยวกับเรื่องทางด้านกฎหมายด้วยนะ เพราะว่าเราก็ไปเข้าไปเกี่ยวข้องก็ไม่ได้นะครับ
อย่างนี้เป็นเรื่องสัญญาณที่จะเลือกตั้งผู้ว่ากทมเร็วขึ้นไหมคะเพราะว่า
ไม่เกี่ยว
แสดงว่าข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ค่ะว่าพรรคอาจจะส่งคนลงตรงนี้ก็ไม่มีข้อเท็จจริง
ไม่มี
ท่านค่ะแล้วตอนนี้ท่านมอบหมายให้ใครดูแลพื้นที่กรุงเทพ มอบหมายท่านใดดูแล
มอบคุณนะมอบคุณ
เห็นว่ามอบอาจารย์นฤมลกับท่านธรรมนัสหรือเปล่า
ไม่มอบไม่มอบมอบผมดู
เพราะว่า
ผมก็บอกไปตามตอบไปตั้งนานแล้วว่าผมจะดู
เพราะมีการไปลงข่าวว่าท่าน
ผมดู
ท่านธรรมนัสกับท่าน
ผมดูผมดูผมดู
ว่าใกล้เวลาจะมีการมอบหมายบุคคลอื่นไหมคะหรือท่าน
ยังไม่รู้ผมดูทั้งหมดแต่ทั้งประเทศอ่ะ
ท่านคะเดี๋ยวมันจะมีกฎหมายสำคัญสำคัญเข้าสภาหลายฉบับ
ไม่ต้องห่วงอะเรื่องนี้นะ
ค่ะ มันจะไม่เกิดปัญหา
ไม่มีปัญหาแน่นอนแน่นอน
ค่ะ
พรรครัฐบาลร่วมมือกันดีอยู่แล้วนะ
ให้นายกสบายใจได้
อะไรนะ
ให้นายกสบายใจได้
นายกสบายใจได้ไม่มีทำงานอย่างเดียวนะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ
ต้องพกเขาพกทุกวันอยู่แล้ว